สวัสดีครับ สวัสดีก่อนลูก สวัสดีตอนเช้าเร็ว สวัสดี FC ก่อนมาเอาหน่อยมาสวัสดีครับก่อนแล้ว
สวัสดี
สวัสดีครับน้องการ์ตูน นะครับลูกชาย วันนี้เปิดเทอมเป็นวันแรกเนาะก็ จะถ่ายเป็นบันทึกเป็นความทรงจำอยู่ป.5 แล้ว ใช่ไหมลูกป.5 แล้ว นะครับนี่ก็เตรียมพร้อมเนาะ อุปกรณ์การเรียนรองเท้าเนี่ยต้องเอาไปใส่ไว้เข้าห้องน้ำกระโปรงกระเป๋าอ้าวลูกไป เราเดินทางกันดีกว่าไป หนู
แม่เอาไว้ในเก๊จักรนะ
พร้อมแล้วลูก
พร้อมอะไร
พร้อมเดินทางไปโรงเรียนไง
ไม่ต้องเดินทาง
โรงเรียนอนุบาลเทศบาลน้ำน้อย2ปิดทีวีเลยก็ได้ ไป เดี๋ยวพ่อไปส่ง มาพายกระเป๋า
สวัสดี
พายกระเป๋านี่กระเป๋าเบาเดี๋ยวหลังจากนี้ก็เดี๋ยวค่อยมาเอาสมุดหนังสือเอา
แป๊บนึง
อะไรหนูเอาอะไร
นี่ไง
ดูอะไรอ๋อ
เดี๋ยว
เปิด
เปิด
เอาอะไรไปเอาไว้วาดรูปเหรอ นะ แหละ ใส่แล้วก็พายเลยเดี๋ยวพ่อหยิบอันนี้ให้ กระเป๋ากระเป๋า นี่ก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไป ตอนนี้เรา กำลังเดินทาง
ผมก็เลย
ตอนนี้เดินทาง เส้นทางจากบ้านไปโรงเรียนก็ประมาณ1 กิโลนะลูกนะ ได้ป่ะไม่รู้1 กิโลหน่อยๆนี่แหละ
พ่อต้องถาม
ก็พ่อถ่ายเก็บไว้เก็บไว้ดูไงพ่อ ถ้าเราโตแล้วเราก็ดูได้ใน YouTube ไง
ความสุข
บันทึกความทรงจำเนี่ย วันนี้หนูไปโรงเรียน วันป.5 นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ถนนซอยในหมู่บ้านเนาะ ก็เป็นกิจวัตรประจำวัน ต้องไปส่งลูกชาย เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูโรงเรียนลูกชายนะว่า เป็นอย่างไรบ้าง ฮะอะไรลูก ครับ <laughs> เขาเรียกว่าอะไรยูทูบเบอร์เหรอ เออ ใช่ อันนี้ถนน สาย 5เนาะก็ถนนเส้นนี้ก็จะคุ้นเคยนะเพราะว่าผม ถ่ายลงคลิปเรื่อยแหละ มุ่งหน้าไป ตรงที่ท่านเห็นนะสะพานลอยนะที่ทุกคนเห็น แล้วก็เดี๋ยวจะเลี้ยวซ้ายเข้าหมู่บ้าน โตมาแมน วันนี้กินข้าวอะไรปลาทูอ่ะลูก ข้าวปลาทู ก็หลังจากปิดเทอมมาประมาณ2 เดือนได้ไหมหนู นะ น่าจะ2 เดือนเนาะ ไม่ถึงด้วยตามพ่อบ้านนะ <laughs> เดือนกว่า <coughs> โรงเรียนก็อยู่ข้างหน้าเนี่ยนะทุกคนเพราะว่า ออกจากหมู่บ้านเราทางนู้นแล้วก็มาเข้าหมู่บ้านทางนี้เพราะโรงเรียนอยู่ในหมู่บ้านเนี่ย ก็เป็นโรงเรียนที่ไม่ได้ใหญ่มากนะ แต่มีนักเรียน วันนี้ก็น่าจะ วันแรกนะของโรงเรียนในของลูกชายที่เรียนอยู่ อย่าลืมบอกคุณครูนะว่านั่งด้านหน้าหน่อย ก็วันแรกไงลูก เดี๋ยว เข้ามาตรงนี้หน่อยนึง เดี๋ยวจะให้หนูเดิน ไปเอง <laughs> เป็นไงลูกเอาใส่แมสหน่อย คุณครูก็ให้ใส่แมสหน่อย ด้านนี้
พ่อต้องเข้าไปด้วยไหม
ด้านนี้ ไม่เข้าเราจะเข้าทำไมด้านนี้ลูกหันมาพลิกมาด้านนี้ พลิกกลับมาด้านนี้
แป๊บหนึ่งนะ
ด้านนี้งั้นน่ะลูก เช็ดเหงื่อตรง พ่อจะเข้าไปทำไมหนูก็เข้าไปปกติแหละไปหาเพื่อนหาคุณครู ดังขึ้นแล้วก็กดตรงจมูกตรงร่องจมูกเนี่ย ให้ลวดมันรัดเนี่ยทำมืออย่างนี้
ปวดหรอแม่
นี่เนี่ยโอเคไป สวัสดีครับพ่อก่อน
โอเค
ตั้งใจเรียนนะลูก เพราะว่าเราอยู่ป.5 แล้วนะหนูนั่งข้างหน้านะ บอกคุณครูด้วยบ๊ายบาย ก็ ประมาณนี้แหละเนาะทุกคน โรงเรียนอยู่นี่แหละนะครับก็ เดี๋ยว ลูกชายก็คงเข้าไป เสร็จแล้วเราก็เดินทางกลับเนาะทุกคน ก็บันทึกเป็นความทรงจำไว้นั่นแหละถ่ายให้ FC ได้ชมไปด้วยนะครับผมก็ เป็นวันแรกของลูกชายเนาะที่เปิดเทอมนะครับก็ปกติก็ไม่เคยถ่ายเลยนะครั้งแรกนะครับที่ถ่ายแบบ มาส่งอะไรเงี้ย แต่ก็คงไม่ได้ถ่ายตลอดนะก็น่าจะถ่ายแบบครั้งนี้แบบ ก็ขอบคุณ FC ทุกคนนะครับยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับเพิ่มเติมให้กับบอยซังด้วยนะครับผมแล้วก็ ที่สำคัญก็อย่าลืมชมโฆษณาให้ด้วยนะครับผม ยังไงก็ อย่ากดข้ามโฆษณาก็ได้นะครับ รถค่อนข้างเยอะหน่อยเนาะแต่ว่ามันเราก็ เส้นทางนะครับเราก็ เลาะ กลับข้างล่างได้เนาะเพราะเมื่อกี้เราอยู่ข้างบนทางนู้นนะครับ <coughs> ตรงนี้ก็เป็นอะไรเขื่อน กั้นน้ำ นี่แหละครับผมจะเป็นจริงๆก็เป็นชีวิตประจำวัน ของผมเองนะที่ว่าจะต้องออกมาส่งลูกไปโรงเรียนนะครับผม ตอนเช้าเนาะ ประมาณ7 โมง หน่อยๆนี่แหละ ก็อยู่โรงเรียนกับบ้านก็ไม่อยู่ไกลกันหรอกนะอยู่ <coughs> ใกล้ๆนะครับแต่ว่าตอนเย็นตอนเขาเลิกเรียนไม่ได้ไปรับเนาะเพราะว่าเดี๋ยวให้ รถรับส่งนะครับ ของบ้านแม่ดวงนะที่ น้อง ได้ไปพักอยู่ที่นั่นตอนเย็น นะครับเพราะว่า ยังไม่ได้กลับบ้านเลยเนาะ นี่นะครับความวุ่นวายตอนเช้าๆก็จะประมาณนี้แหละทุกคน เพราะว่า รถลาอะไรบ้างเยอะแยะมากมายเนาะ อ่ะ เราก็ออกมาที่เดิม อ้าวแม่ อันนี้เป็นภรรยาผมเองนะครับ ซึ่งไปทำงานเนาะปั่นจักรยาน หลังจากที่เราก็แยกย้ายกันตามทำมาหากินนะ ก็มัน ต้องดิ้นรนนะทุกคน ยังไงก็สนับสนุน คลิปบอยซังโจ๊กเกอร์ยิ้มด้วยนะครับผม โอเค เอาไว้แค่นี้ดีกว่านะทุกคนนะ ขอบคุณ FC อีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่เข้ามาชมคลิปนะครับ ยังไงก็คำพูดวาจาใดที่กล่าวไปบางทีผิดพลาดต้องขออภัยด้วยนะครับผม อ่ะ เอาไว้คลิปหน้าพบกันใหม่คลิปนี้ สวัสดีทุกคนนะครับผม